อากาศแจ่มใสอย่างนี้แม่มันต้องข้าวเช้าสิเนี่ยไอ้นูบเอ้ยไอ้นูบไอ้นูบอยู่เปล่า เอาเฮ้ย มาอยู่งี้แสดงว่ามันต้องเตรียมข้าวเช้าเราเลยแน่นอนเลยไหนข้าวเช้าไอ้นูบเอ้ย โอ้โหบ้านเฮ้ยเปลี่ยนจากเก้าอี้ปกติเป็นเก้าอี้โซฟานี่หว่าเอ้ยใช้ได้นี่หว่าไอ้นูบแต่ว่านะ ในข้าวไหน ไม่มีข้าวให้กินเลยเหรอ ไม่มีข้าวกินแล้วมึงเนี่ยเอ้ยหิวข้าวเฮ้ยนี่อะไรเนี่ย What is that คืออะไร หนังสือคืออะไรอะ ฮะ อะไรอะ จากไอ้นูบเหรอ เรามาได้ซ่อนหากันเถอะนะหากนายเจอฉันฉันจะให้รางวัลกับนายเป็นเงินรางวัล1 ล้านบาทหาเจอละเอ๊ะดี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 โอ้โหท้าทายอย่างนี้เลยนะทำไมอยู่จะเล่นซ่อนหาวะ อย่าบอกนะว่ามันได้ของสุดโกเข้าไปมันเลยได้เงินมหาศาลเฮ้ยบ้านะไม่ใช่ไม่ใช่แล้ว เอาล่ะทีนี้ซ่อนหา จะว่าไงนะเอาล่ะเดี๋ยวลาซ่อนตามหารูปแล้วเพื่อไปทำข้าวเช้าเลยกินแล้วก็ได้เงินด้วยนะเฮ้ยโอเคในห้องนี้เช็คทุกที่ หัวมุมมุมล่างมุมลมไม่มี มันต้องมีสักที่ละ ไอ้เจอเดี๋ยวโป้งเลยไอ้นุ๊บหาย ไอ้นุ๊บเอ้ยนุ๊บ เฮ้ยหรือว่าต้องไปถามหาคนอื่นวะ มีอยู่เนี่ยเฮ้ยมันต้องอยู่ในบ้านแน่เลย ไอ้นุ๊บออกซะดีนุ๊บมาให้ทำกับข้าวซะดี เฮ้ยโอ้เฮ้ยลุงสมิธโอ้ยังไงล่ะเอ้ยเฮ้ยลุงไม่ลุงเห็นนูปะไอ้นูบเหรอลุงก็ไม่รู้เหมือนกันลุงมานั่งชมวิวเนี่ยฉันนั่งตกปลาอยู่ริมตลิ่งเดี๋ยว คนนั้นลุงเอ้ยนะเพลงมันเพราะเพลงมันเพราะ เพราะอะไรอ่ะเพราะอะไรถึงร้องล่ะวาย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 หมายลุงนั่นแหละเอาเหรอเฮ้ยข้าวเช้าไม่กินอ่ะงั้นกินอาหารฝีมือลุงไหมโอ้มันไม่เป็นไรลุงขอบคุณมากครับลุงไม่เป็นไรนะเพื่อว่าลุงวอร์มทำอาหาร ไม่เอาลุงทำอาวุธเหมือนเดิมนะลุงอุ้ยลุงสาทำอาหารหน่อยไม่เอาไงฮะไม่เอาครับลุงไม่เอาไม่เอาไม่เอาไม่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  ไอ้นูบ ไอ้นูบแกอยู่ไหน มาโผล่ตัวซะดี ไอ้นูบ where are you นูบ ถ้ามาก็ฉันเอาหญ้าแห้งนายไปเผาทิ้งแน่ เฮ้ยไม่อยู่จริงเว้ย เฮ้ย ไอ้นูบอยู่เปล่า ไอ้นูบ อยู่ไหนวะ ไอ้นูบเจ้านายทำไมอะฮะเอ้าว่าไงจอห์นนี่มานี้เนี่ย ผมมันได้เล่นนะฮะ เราจะได้ทำอะไรฮะตามหาจอห์นนี่นะฮะเอ้ยตามหานูบเหรอฮะเนี่ยตามหาจอห์นนี่ก็ดีดิเฮ้ยไอ้นูบหายตัวไปสิหายไปไหนเหรอฮะ ไม่รู้เหมือนกันอะข้าวเช้าไม่ทำแล้วบอกว่าต้องไปตามหามันอีก เล่นซ่อนหาเหรอฮะก็ไม่เชิงซ่อนหาแต่ก็แค่แบบว่า มันต้องตามหา มองหน้ามาไอ้เหม่งเอ้ยฉันนายตบมันเนี่ยฮะตบมันเลยก็มันหัวมันเหม่งอะไอ้หัวล้นล้นหัวล้นเจ้านายอย่าทำสิฮะ ก็มันน่าตบเหลือเกินหัวเนี่ยถ้านึกสภาพที่ห้ามมือไปลูบหัวเงี้ยเจ้านายฮะมันไม่ดีนะฮะ โอเคไม่ทำก็ได้ พอจะหายนูบเนี่ยผมไม่เคยเห็นเลยนะฮะไอ้นูบเจ้านูบเนี่ย ทำใจอ่ะงั้นถ้าเจอก็ฝากบอกนะได้เลยฮะเยี่ยมเลยเจ้านี่ เฮ้ย หรือไม่อยู่บ้านเก่าฮะ ฮัลโหล ไอ้นูบอยู่ไหนวะเฮ้ย มันหายไปไหนของมันฮะ มีปลา มีดาบโอ้ย มันซ่อนของมันฮะโถ่เอ้ยถ้าเราไม่ซ่อนมันอีกมันเจอมันเราก็ต้อง ทำอาหารอย่างนี้ดิโอ้ยหินข้าวนะ เฮ้ย ไอ้นูบ ไอ้นูบอยู่ไหน บอกมาไอ้นูบไหนอ้าวมีทางลงอย่างนี้แสดงว่าต้องมีใครอยู่ข้างล่างนี้แน่ๆเลย ไอ้นูบไอ้นูบ หาไม่เจอเว้ย เฮ้ย ไม่เห็นเลยโถ่เอ้ย อะไรวะเนี่ยเฮ้ย what เฮ้ย เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ใครมันมาตั้งอะไรแถวนี้ฮะ ใครมาตั้งแถวนี้ฮะพอจุ๊บ เฮ้ยอยู่ดีก็มีรูปภาพตรงนี้เหรอเฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยว เดี๋ยว นะ ผมมองนี้แล้วก็รู้ว่ามันมีข้างในเฮ้ย อย่าไปนะว่า เอาละ มาไอ้รูปโอ้โหตกใจตาเหตุเลยตกใจเลยเฮ้ยนายรู้เรื่องกันช่วงนี้เนี่ย <laughs> ฉันเองก็ไม่รู้เหมือนกันอ้าวเฮ้ยไม่รู้เข้ามาได้ไงวะก็คนประเทศมันนะโอ้ยโถ่เอ้ยอุตส่าห์กำลังแฮกข้อมูลเลยแฮกข้อมูลอะไรอ่ะโหโอ้ยนี่มันคอมพิวเตอร์สุดนี่อ๋อใช่ฉันกำลังแบบว่าให้เงินธนาคารไหลมาเข้าบ้านฉันน่ะนี่บ้านนายเนี่ยก็เป็นฐานทัพลับนะโอ้ช่วยไม่ได้นายหาเจอกันนี่ เดี๋ยวนะแกมีสองโต๊ะแล้วไอ้จ้องจะเอาขึ้นทำไมอ่ะก็เผื่อเบื่อไงเผื่อเบื่อจ้องหน้าคอมไปจ้องหน้าฟักทองแทนเงี้ย มันได้นุ๊บได้ โอเคเงินอยู่ทางซ้ายมือนายไหนเงินไหนนี่เหรอไม่มีเงินเลยนายหลอกฉันนะนุ๊บไม่หลอกนะเฮ้ยดูดีดูดี ดูดีได้เถอะเอ้ย โว้นี่เหรอนุ๊บอ๋อใช่ เดี๋ยวนะโอ้ นี่ดูดเงินแน่ฉันดูดเงินจากธนาคารมาเพื่อนดูดเงินธนาคารโว้ ทำได้ไงนุ๊บเนี่ยเฮ้ย มันเป็นความสามารถพิเศษนะความสามารถพิเศษบ้าอะไรโอ้ยนี่คือแบบว้าวเฮ้ยดูทองจริง โอ้ไปไงเก่งมาละเก่งนะเก่งจริงแหละแต่ว่านายไม่ควรทำอย่างนี้นะมะทำไมอ่ะก็ เล่นสหายตัว ไม่ทำข้าวเช้าให้กินด้วยโอ้ขอโทษได้ปะล่ะเฮ้ย เอาล่ะในของเนี่ยคนเด็กเฮ้ยอย่าค้นนะเว้ยเฮ้ยมีปลีเว้ยแล้วมีอะไรเอ็นวิวเหรอ มันคืออะไรอ่ะ ที่ขุดไงไม่เคยเห็นไงว่ายดิ <laughs> ว่ายเลยเหรอ อ่ะขุดแล้วกันนะเฮ้ยจะมาขุดบ้านทำไมอ่ะ ก็มันน่าขุดอ่ะรู้ป่ะอ๋อบ้านตัวไม่ เช้านะก็แค่บ้านเนี่ยเอ้ย ไม่มีพังด้วยเนี่ยโคตรเจ๋งเลยขอกันนะว่าจะขอเป็นประหยัดได้ไงขอหาในทำข้าวฉันกินแล้วต้องทำไมอีกโถ่ไอ้ดุ๊บ ขอโทษขอโทษ เดี๋ยวว่าเกมที่จบแล้วกันนะเอาละยังไม่ครบเลย1 ล้านนี่ขาดแค่ไหนไม่รู้เลยเอามาให้เลยนะโอเค เฮ้ยบ้านล่องหนมันอะไรเนี่ยมันล่องหนยังไงก็มีผ้ามาบังไงล่องหนล่องหน โอเค ใส่ปีกดีกว่าเฮ้ย เฮ้ยน่าอะไรเฮ้ยลองหาดีกว่านั่นคืออะไรโอ้ มันมีอะไรเอ่ยแหมมันต้องมีของดีแน่ๆเลย ไหนขอเอาแล้วกันนะ ปี๊บขอหน่อยขอหน่อยขอหน่อยฟึบ มีอะไรเอ่ยมีดอกไม้ ไม่มีดีเหรอแต่เว้ย ไปกว่าเชื่อ เอ้ย เฮ้ยอาหารหมดเฮ้ยเอาหนึ่งไปเอาอาหารก่อน ไม่อาหารหมดไม่ โอ้ยโอ้ยของ โอ้ อาหารหมดอย่างนี้ได้อะโอ้โห โถ่เอ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรอาหารไม่มีอยู่อาหาร ยอดเลยเดี๋ยวนะ ไม่มีอะไรหรอก what นั่นแล้วนะ บ้านเราหนลอยฟ้ามันเกิดอะไรขึ้นโห เฮ้ยเราต้องนี่ไงมันลอยฟ้าอีกแล้วก็เราก็ต้องไปขุดไงไปเลยจ้าเอ้ยเพชรจ๋ามาแล้วเอ้ยเอ้ยอะไรวะเนี่ยไอ้เว้ยหมีเอ้ยเพื่อนช่วยด้วยเพื่อนช่วยด้วยช่วยยังไงอะเฮ้ยขุดแล้วกันเอ้ย อะไรเนี่ยเอ้ยเฮ้ยนายพาไว้ได้เพื่อนต้องเข้ามานี่ เข้ายังไงหมีเฮ้ยโอ้แต่ว่าโอ้เขาได้ไม่ได้ยังมาใหม่เนี่ยทำไมเขาไม่ได้หมีเฮ้ยเพื่อนเราไม่บอกเพื่อนนายต้องหาทางเองหาทางยังไงอะเฮ้ย มันบ้านต้องหนดูไม่ได้นะเฮ้ย เราสบายมากเว้ยเข้ามาเข้ามาจะเข้ายังไงเนี่ยโถ่เฮ้ย โอเคต้องหาพึ่งแฮกเกอร์แมนไอ้นุ๊บแกยังรู้แน่อยู่ไหน พวกแกมีปีกนี่แกน่าจะแบบว่าเคยเข้าไปก่อน เฮ้ยนุ๊บไอ้นุ๊บ อะไรให้ตกใจอะไรโอ้ยคนมีปีกเข้ามา นายพอจะรู้ว่าเขายังไงอ่ะอ๋อ บ้านเราโหนนั่นเหรอก็เป็นบ้านของแฮกเกอร์นะแล้วไอ้หมีเขายังไงอ่ะก็ไม่รู้นะเกิน โอเคแล้วจะเข้ายังไงก็ไม่รู้ไงมาโถเอ้ยมันต้องมีสิที่นายมีกลไกบ้านตรงเนี้ยมันจะมีตรงนี้ อ้าวเฮ้ยมีด้วยเหรอเอ้านายเป็นเจ้าของบ้านไม่ใช่เหรอ ก็เป็นเจ้าของบ้านก็จริงแต่ว่าก็ไม่รู้ว่าจะมีด้วยนะ ทีนี้โอ้ เดี๋ยวเวลาไปหาหมีแล้วทึบเอ้ยมายังไงวะเนี่ยเฮ้ยผีหลอกผีหลอกไม่ผีหลอกเอาละหมีกดปุ่มเรียกกลับไปซะไม่เพื่อนที่นี่มันสบายสบายยังไงโหบ้านเราโหนโอ้ย เราอยู่บนแบบที่สูงอะนั่นไม่หนาวหมีเฮ้ยไม่หนาวเพื่อนนอนมีเตียงมีอะไรมากมายเพื่อนเราสบาย ทำตามสบายมีนะทำอะไรเพื่อนเราก็จะเอาของที่มีไปยังไงล่ะเอ้ยเพื่อนเราเหลือหน่อยเพื่อนเหลือโถ่ เอาละนายไม่นี่เพื่อเอาของนี่เหรอใช่ใช่ นายไม่เห็นถึงกับบ้านอีบ้างเหรอนายไม่นึกว่าเพื่อนว่าบ้านมันดีแค่ไหนดียังไงอะนี่เพื่อนเราเห็นเนี่ยอย่างกับพระเจ้าเพื่อน พระเจ้าเอ้ย บ้านะแต่ก็ช่างหน่อยแต่ว่า มันก็น่าสนใจนะ โอ้ดูวันนี้อย่างกับพระเจ้าจริงๆเลยแต่มันเหมือนแบบอยู่กักในห้องสี่เหลี่ยมเนี่ยเอ้ยเพื่อนมันไม่กันก็ไม่ได้แย่เพื่อน ไม่แย่แต่ยึดหมดแล้วกันโอ้ ว้าวนี่แหละสมกับข้าวโอ้ยโอ้โห ว้าว สมกับค่าตัวที่นูไปทำกับข้าวจังเลย อะไรกับข้าวเพื่อนเราหิวข้าวเรากินแค่เขียวหวานไม่ต้องแกงเขียวหวานเลยหมีเฮ้ย มันก็แจ่มจริงเนี่ย ลาก่อนไอ้หมีเฮ้ยไปไหนเพื่อนได้กลับบ้านก็กบผมเหมือนกันโอเคแต่ว่าเราจะนอนนี่เพื่อนสบายดีเหมือนเป็นพระเจ้าเพื่อน แล้วแต่เลยเฮ้ยมาแล้วจ้าโอ้โหมาไหนวะเนี่ยเฮ้ยก็มาไอ้อะแปะกันเฮ้ยเอามาไหนอะนี่มันเยอะกว่าที่ฉันคุณจากธนาคารนะน่าถือว่า ก็คนมันรู้นะแถมโอ้โหนี่มันป่าเอิร์ธไม่ใช่ป่าบ้านี่เนี่ยแปะไปแปะ แปะไปโอ้โหแปะขนาดนี้ขังผมพี่โอเคได้เลยนี่อย่าขังผมไม่ ขังไปเลยนี่ชอบมาใช่ไหมไม่ผมขอโทษ หายใจไม่ออกโอเคเป็นไงมีโอ้ อย่าทำงี้นะ <laughs> ไม่ทำแล้วไม่ทำแล้ว